หัวข้อถัดมาก็คือในหัวข้อของ complex compound นะครับ complex เนาะ compound complex compound lipid นะครับนะข้อสอบก็ออกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเขาเน้นก็จะเป็นเรื่องของ phospholipid นะ ก็สร้างให้ถูกก็ไอหัว หัวจะงอยอย่างนี้นะครับ ก็เขียนให้ถูกแค่นั้นเองก็จบแล้วนะองค์ประกอบส่วนแรกก็คือส่วนตรงกลาง อันนี้ก็คือกลีเซอรอลนะครับ ส่วนหางสองข้างเนาะก็คือ fatty acid นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนก็คือฟอสเฟตโอเคไหม จบแล้ว คราวนี้ตัวฟอสเฟตเองอ่ะมันจะมีหัวอีกส่วนหนึ่งก็คือคลอไรด์ประมาณนี้ ดังนั้นโครงสร้างนี้เราจะเรียกว่า phosphatidyl นะครับคลอไรด์มากกว่า phosphatidyl นะครับคลอไรด์นะครับคำถามคือสร้างยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ยากเราก็มาเขียนกลีเซอรอลก่อนกลีเซอรอลตรงกลางเป็น C ต่อ C ต่อ C มี OH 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 ทันไหมข้างนี้พี่จะต่อกับฟอสเฟตข้างนี้เนาะพี่จะต่อกับฟอสเฟตอ่ะสมมุตินะค้างไว้ก่อนกับคลอไรด์อ่ะด้านขวาพี่จะต่อกับ fatty acid นะครับข้างขวาจะบวกกับ fatty acid โอเคไหมดังนั้นพี่ก็จะเอาโครงสร้างตรงแกนออกมาปั้งโอเคเนาะได้ปะคราวนี้ตำแหน่งแรกก็เหมือนเดิมอันนี้คือสองตำแหน่งเห็นไหมก็เกิดการสร้าง bonding กันฟอสเฟตจ่าย OH เอาคลอไรด์ตัวนี้ packing รวมกันนะเป็น phosphatidyl choline เนาะอืมเริ่มต้นก็คือเอาคลอไรด์มาเลยจบนะครับต่อกับฟอสเฟตพี่เขียนง่ายๆไปเลยนะ O P O สาม สองลบแล้วก็ต่อกับไม่ได้ต้องเป็น พี โอ สองละ พี โอ สอง ลบเดียวนะครับแล้วก็ออกซิเจนแล้วก็กลีเซอรอลสองเขียนไม่พออีกสามทันปะแล้วก็เหลือออกซิเจนถูกปะเชื่อมกับ fatty acid เชื่อมกับ fatty acid จบแล้ว side chain side chain จบ บวกกับน้ำสามโมเลกุลจบโอเคยังจากนั้นตรงนี้คือ core หลักของมันตรงนี้คือ core หลักของมัน โอเคไหมสองก็คือส่วนนี้คือหางของมัน ส่วนนี้คือหางของมัน ส่วนนี้คือหางของมันทันยะส่วนนี้คือหัวของมัน ส่วนนี้คือหัวของมัน จบแล้วเคลียร์ไหมทันปะงงไหม เด็กๆ อันนี้คือเขาก็เรียกว่า dehy อะไรเหมือนกัน dehy de อะไรครับ dehydration หรืออีกชื่อหนึ่งเราจะเรียกว่า condense อะไรก็ได้ condensation จบเลี้ยวโอเคเนาะข้อสอบน้องน่าจะเล่นแค่ตรงนี้แหละครับ ว่าหัวของมันมีขั้วไหมนะครับ อันนี้คือข้อสอบอันดับแรก หัวของมันเป็น hydrophilic ชอบน้ำสมมตินะ ตรงกลางเป็นกลีเซอรอลหางเป็น hydro อะไรไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็น hydrophobic ไม่ชอบน้ำนั่นเอง จบเละเคลียร์ปะกู๊ด
เคลียร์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 
เคลียร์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 อันนี้คือฟอสโฟคอลาเคลียร์ไหมงอบจบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราเรียกว่าฟอสฟาทิดิลนะครับคอไลน์ได้เปล่า จบแล้วก็ไปสร้างเป็น cell membrane ไปสร้างเป็น micelle สร้างเป็นไลโปโซม จบแล้ว เดี๋ยวไปดูข้อสอบง่ายมากเสร็จแล้วกดหัวใจให้หน่อยนะครับ โอเคครับ ข้ามนะ ไปดูที่ข้อสอบ มีทั้งหมด ห้า ข้อปฏิบัติให้เวลา เจ็ด นาที ลุย จับเวลาให้ครับ